สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยพบกับช่องได้คิดปาร์ตี้กันอีกแล้วแล้ววันนี้เนี่ย เรามาอยู่ในเรื่องของ ร้านอาหารอะไรก็ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นนะว่าเกเราจะรอแบบเบรเบรเบรวันนี้เราจะมาแปลภาษาจากภาพ ก็คือภาพนี้เลย ทุกคนลองสังเกตดูนะ เป็นภาษาญี่ปุ่นแน่ เนี่ยดูสิ ภาษาญี่ปุ่น ที่เด็กคิดรู้เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมญี่ปุ่นเนี่ย ซากุระ เป็นในเมืองญี่ปุ่นนะอ่ะ ทุกคนเราสงสัย แล้วเราจะทำยังไงต่ออีก แคปภาพไว้ก่อน แล้วก็ออกมาจากเกม ไปโปรแกรม นี้นะทุกคน โปรแกรมนี้นะอ่ะ แล้วทุกคนมันก็ขึ้นภาพแบบนี้ของเด็กที่มันแบบนี้นะ เพราะว่า เด็กคิดตั้งตรงไงแล้วไปที่ภาพ เราจะแปลเป็นไทยกันว่ามันคืออะไรอ่ะของเด็กคิดก็เยอะเลยนะในรูปอ่ะ มาแปลกันว่ามันคืออะไร ปลาไหลนั่นเองอ่ะทุกคน มันคือปลาไหลนั่นเองนะครับอ่ะ สำหรับปลาไหลก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปลาไหลได้ยังไงกันนะครับ แต่ว่า แปลกๆเหมือนกันนะปลาไหลอ่ะ ซึ่งน้องซากุระของเราก็อะไรเนี่ยเธอ ปลาไหลได้ไงกันอยู่นะครับอ่ะ ก็ตลกดีนะสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมบอกว่า จะดีเลยนะ แล้วเราก็ได้รู้กันแล้วนะว่า ปลาไหลเนี่ยมันคืออะไรอ่ะทุกคนไปปิดคลิปกันดีกว่าอ่ะ เราจะไปปิดคลิปแบบดีๆเลยนะอ่ะเรามายืนหน้าร้านดีกว่า สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ถึงเวลาปิดคลิปแล้วแล้วก็กดติดตามให้แต่คลิปด้วยเพื่อจะได้ลงหลายๆคลิปในวันเดียวนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ตำแหน่งแรกหาไม่ได้